อาการก็คือสตาร์ทไม่ติด สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดแชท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 หมุนเล่นอยู่งั้นน่ะจนแบตหมด ดอกจันตัวใหญ่ๆไว้เลยว่า รถทุกคันทุกรุ่นที่เป็นรถยนต์รุ่นใหม่ ตัวนี้เสียแน่นอนไม่มีทางเลี่ยง วันใดวันหนึ่งก็ต้องเสียตังค์ให้กับเซ็นเซอร์ตัวนี้แน่นอนนะครับ สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะช่วงนี้ฝนตกโอ้โหน้ำนองไปหมดเนี่ยลื่น ตกแบบจนท่วมอะแถวพิมายเนี่ยท่วมประจำ ระบายน้ำไม่ทันทางมาอู่นะถ้าเกิดว่าท่านใดจะเข้ามาใช้บริการก็ตรวจสอบเส้นทางดีๆนะครับ มีทางเลี่ยงอยู่ แต่ว่าก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าทางมันท่วมหรือเปล่ามันจะท่วมประมาณสักช่วงบ้านลังกานะน้ำ ลาดถนนเลยประมาณสักหัวเข่าอ่ะ ถนนเนี่ยไปประจำเลยพังนะครับถนนเพิ่งทำเสร็จก็พังนะถ้าจะใช้บริการก็รบกวนโทรมาเช็คโทรมาถามผมสักนิดนึงว่าน้ำมันท่วมหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามาจากทางโคราชนะ รถเล็กผ่านไม่ได้นะครับรถเก๋งนี่อย่าหวังผ่านเลยพังแน่ๆนะครับ เดี๋ยววันนี้มาพูดถึง รถยนต์รุ่นใหม่ๆนี่คันนี้นิสสันซันนี่มันก็ไม่ถึงกับใหม่อะแต่ว่ามันก็เป็นวิวัฒนาการใหม่แล้วใช้พวกคอย direct coil ใช้แบบอะไรงี้นะมีเซ็นเซอร์เข้ามาควบคุมแล้วจะพูดถึงเรื่องอาการดับแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับยาวไปจนถึงพวกรถยนต์ดีเซล common rail ว่ามันเกิดอะไรขึ้นส่วนใหญ่อาการเสียเนี่ยมันจะเสียตรงไหนเคยทำคลิปนี้ไว้นานแล้วแต่ว่า จะมาทบทวนกันอีกทีหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าสงสัยว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรตรงไหนทำไมถึงสตาร์ทไม่ติดอยู่ดีๆรถดับไปเฉยๆเลยเนี่ยจะดูตรงไหนบ้างสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ สำหรับรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะรุ่นที่ว่ามีกล่อง ECU ใช้ควบคุมแล้วเนี่ยมันก็มีเซ็นเซอร์อยู่หลายตัวนะครับ เซ็นเซอร์แต่ละตัวที่ว่ามีอาการเสียเนี่ยมันก็มีผลข้างเคียงหลายๆอย่าง บางตัวพอเสียปุ๊บ safe mode safe mode ก็คือ ตัดรอบให้ใช้ความเร็วรอบไม่เกิน 2,000 รอบไม่เกิน 1,500 รอบหรือว่าวิ่งได้ไม่เกิน 40 80 อะไรอย่างงี้นะครับ สำหรับรถยนต์คันนี้นิสสันซันนี่เนี่ยนะเห็นลูกค้าเจ้าของรถบอกว่าจอดมาตั้งแต่ประมาณปีใหม่ ตอนนี้ก็ 11 เดือนละประมาณ 10 เดือนจอดนะครับก็คือขับมาอยู่ดีๆมาจอดเสร็จปุ๊บสตาร์ทไม่ติด เงียบไปเลย ก็คือสตาร์ทแท้ๆแต่ว่าเครื่องไม่ติดนะครับ อาการเนี้ย มันเป็นได้กับรถยนต์หลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Vigo D-Max Navara Triton นะ นิสสัน คือโตโยต้าเป็นหมด ไม่มีคันไหนเลี่ยงได้เพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์ในการควบคุมแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูนิสสันซันนี่คันนี้เป็นโรคประจำตัวของเขาเลย เซ็นเซอร์ที่ชอบเสียมีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ด้วยนะครับ มันเป็นเพราะอะไรนี่มาดูจุดนี้ นี่เซ็นเซอร์ตัวนี้ ไหนช่างเคนอันไหนตัวเก่าตัวใหม่วะ อันนี้ตัวเก่า อันนี้ตัวใหม่ใช่ไหมอันนี้ตัวเก่า เนี่ย เซ็นเซอร์เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์เพลาราวลิ้นและเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยง เพลาราวลิ้นและมุมเพลาข้อเหวี่ยงนี่นะ อันนี้ของใหม่ทั้งคู่ใช่ไหม เนี่ย ของนิสสันซันนี่เขาจะมาเป็นคู่แบบนี้ จะต้องเปลี่ยนทั้งคู่นะครับ นี่เอาช่างเคนมาดูเซ็นเซอร์ที่ข้อเหวี่ยงก่อน เซ็นเซอร์ที่มุมเพลาข้อเหวี่ยงอยู่ตรงนี้ โคตรแคบเลยมืดตื้อ ถ่ายน่าจะถ่ายไม่ได้อะ เนี่ยมันอยู่ในนี้ อยู่ใต้ไดสตาร์ท ไหนไดสตาร์ทช่างเคนชี้ดิ มึงชี้จากข้างล่างสิกูมองไม่เห็นแขนมึงเต็มจอเลยเนี่ย เนี่ยไดสตาร์ทเนี่ยอันนี้คือไดสตาร์ทเซ็นเซอร์มันจะอยู่ตรงเหล็กยื่นๆนี้ อยู่ข้างในนี้ นี่อยู่บริเวณนี้ผมเข้าไปถ่ายไม่ได้มันจะอยู่จุดนี้ เนี่ยเอาช่างเคนล้วงใส่ให้หน่อย นี่นะ เซ็นเซอร์ สำหรับจับและนับรอบว่าข้อเหวี่ยงเนี่ยหมุนไปเท่าไหร่องศาเท่าไหร่แล้วนะครับจะได้ปรับ การจุดระเบิด ให้สัมพันธ์กับเซ็นเซอร์ราวลิ้นนะครับ เนี่ย ตัวนี้ถ้าเกิดว่าร้อนเนี่ยทำยากนิดนึงนะครับ มันจะเป็นปัญหา บ่อยเลยไอ้สำหรับนิสสันซันนี่ผมเคยเจอเหมือนกัน D-Max เนี่ยจะ มีอาการไม่เหมือนกันถ้าเกิดว่า เซ็นเซอร์เพลาราวลิ้นเสีย ก็จะอีกอาการหนึ่งถ้าเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงเสียก็จะอีกอาการหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลองเข้าไปถ่ายดูที่มันมองเห็นหรือเปล่า เนี่ยเซ็นเซอร์มันจะอยู่ช่วงไดสตาร์ทตูดไดเนี่ยเอาไฟฉายส่องเลยช่างเคน เอามือคำๆลงไปก็เจออะ อยู่ตรงเนี่ยเห็นไหมเห็นเหล็กนี่ไหม เหล็กเนี่ย ฉายไฟดิช่างเคน เนี่ยเอามือออก เนี่ยอยู่ข้างๆเหล็กเนี่ย ไอเหล็กตัวเนี้ยนะเหล็ก เนี่ย เหล็กตัวเนี้ยแล้วมันจะอยู่ข้างๆนี้ บริเวณนี้เอาไฟจี้ มี FC แนะนำให้ซื้อเลเซอร์มาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างหน่อยนึงอ่ะประกอบเลย ส่วนเซ็นเซอร์เพลาลิ้น นี่นะอยู่ตรงนี้เอาช่างเคนฉายไฟให้กูก่อนดิมึงจะหนีไปไหนเนี่ย นี่นะ อยู่ข้างหน้า บริเวณนี้หน้าเครื่องเนี่ยมองลงไปใต้ท่อแอร์เนี่ยจะเห็นจุดนี้นี่นะ ตรงนี้ เนี่ยอยู่ตรงนี้ เนี่ย ในรูนี้ เนี่ยเห็นไหม นี่บริเวณรูนี้ เนี่ยอยู่ตรงนี้ เราเปลี่ยนทั้งคู่นะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์ เขาแนะนำให้เปลี่ยนคู่เลยเอาช่างเคนไปเอามาเปลี่ยนอาการก็คือสตาร์ทไม่ติด สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดแชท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 หมุนเล่นอยู่งั้นน่ะจนแบตหมด ลูกค้าก็จอดหาช่างเปลี่ยนไม่ได้อันนี้ลูกค้าซื้ออะไรมาเองนี่หน้าตาอะไรมันจะเหมือนกันนะ เนี่ย หน้าตาอะไร เดี๋ยวดูว่าเปลี่ยนแล้วมันติดไหมนะครับ ส่วนของ D-Max จะเสียบ่อยแต่ Vigo เนี่ยไม่ค่อยเห็นเสียนะ น้อยมากเลยที่จะเสีย Vigo ทนมากนะครับ D-Max จะหน้าตาเป็นงี้ จะอยู่สมมุติตรงนี้เป็นหน้าเครื่องเนาะ จะอยู่ตรงนี้ใต้บริเวณสายพานจะเสียบอยู่งี้ เนี่ยนะแล้วก็ ถ้าเป็นตัวล่างกับตัวบนเนี่ยใช้ด้วยกันได้นะครับตัวล่างจะอยู่ ต้องถอดไดสตาร์ทถึงจะเห็นจะแปะอยู่ข้างไดสตาร์ทคล้ายๆกับนิสสันซันนี่นี่แหละนะ จะเสียบ่อยถ้าตัวบนเสียของ D-Max นะตัวบนเสียจะไม่ติดเลย อยู่ๆก็ไม่ติดบางคันไม่ติดโค้ดด้วยไปไล่เหอะ บางทีผมออกไปดูลูกค้านอกสถานที่เนี่ยถ้าบอกว่าขับมาอยู่ดีๆแล้วจอดแล้วสตาร์ทไม่ติด ติดไอ้อะไหล่ตัวนี้ไปเลยเนี่ยนี่นะ เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงเซ็นเซอร์เพลาลิ้นเนี่ยไปเปลี่ยนปุ๊บสตาร์ทติดทันทีหลายๆคันเลยนะครับไม่ติดโค้ด ส่วนถ้าเป็นตัวล่างนี่จะวิ่งไม่ออกนะครับสตาร์ทติดยากแต่ก็ติดนะ อ่ะเปลี่ยนเสร็จยังช่างเคน โอเคสตาร์ท ติดไหม นี่ ติดแล้ว เห็นไหม โอเคดับ ตัวเนี้ยเซ็นเซอร์บนล่างมันจะ sync กันมันจะ sync มันจะคุยข้อมูลกันส่งข้อมูลกลับไปที่กล่อง ECU ว่า ข้อเหวี่ยงหมุนถึงมุมองศาเท่าไหร่แล้วเพลาลิ้นหมุนถึงองศาเท่าไหร่แล้วมันก็จะเอาข้อมูลตัวเนี้ยรายงานกล่องกล่องก็จะได้ปรับการฉีดน้ำมันให้ถูกต้อง สูบ1 2 3 4นะตามข้อมูลของเขานะครับ เคยมีบางที ใส่ mark ผิด นะใส่ mark ผิดแล้ว รถไม่ติด อึกอักอึกอักอึกอักมีวันนั้นช่างกรเนี่ยช่างกรใส่ผิดก็คือนาวาร่านะครับ เซ็นเซอร์ที่ข้อเหวี่ยงเนี่ยของนาวาร่ามันจะอยู่ตรงหัวหมูเกียร์ก็คือเปลี่ยน flywheel แล้วเสร็จปุ๊บ ช่างกรใส่ mark ผิด วันนั้นมันมืด พอใส่ mark ผิดเสร็จปุ๊บรถเข้ามาดีๆนี่แหละ แล้วพอสตาร์ทอีกทีก็สตาร์ทไม่ติดแล้ว เป็นการจุดระเบิดผิดจังหวะไปก็ไปทวนดูในกรณีนี้เนี่ยมันจะไม่ติดโค้ดด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่เซ็นเซอร์ผิดหรือว่าเราใส่ mark ผิดนะครับแต่ว่า ถ้าเซ็นเซอร์มันเสียเนี่ยมันมักจะมีโค้ดโชว์เป็นบางรุ่นนะต้องบอกว่าเป็นบางรุ่น D-Max ส่วนมากจะไม่โชว์ไม่อยากจะโชว์นะนี่อ่ะเดี๋ยวดูสตาร์ทติดแล้วนี่นะ โอเค แล้วก็มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ด้วย เพราะว่ามันติดโค้ดค้างเก่านะครับ ต้องมาลบไฟเครื่องยนต์อีกทีหนึ่งนะ อย่าลืม เซ็นเซอร์เพลาราวลิ้นและเซ็นเซอร์มุมเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ย common rail รุ่นใหม่ๆเนี่ยมองข้ามไม่ได้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ตัวหลักๆ เลยที่ทำให้รถยนต์เนี่ยสตาร์ทไม่ติดนะครับ ยกเว้น CJH D-Max 3000 ตัว Direct ที่มีกล่องบนกล่องข้างอะนะ ตัวนั้นถอดออกก็ยังวิ่งได้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ จะไปสำคัญกับพวกเป็นพวกรถยนต์เบนซิน แล้วก็รถยนต์ดีเซล common rail ถ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้บกพร่องอย่าง D-Max เจอบ่อยๆ ก็คือจะเสียแหล่ไม่เสียแหล่บางทีสตาร์ทติดไม่ติดบ้าง บางทีก็อืดวิ่งไม่ออกก็ต้องไปดูเซ็นเซอร์ตัวนี้ว่ามันทำงานสมบูรณ์แบบหรือเปล่า และ ดอกจันตัวใหญ่ ๆ ไว้เลยว่า รถทุกคันทุกรุ่นที่เป็นรถยนต์รุ่นใหม่ ตัวนี้เสียแน่นอนไม่มีทางเลี่ยง วันใดวันหนึ่งก็ต้องเสียเสียตังค์ให้กับเซ็นเซอร์ตัวนี้แน่นอนนะครับ โอเค กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับ ถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆ เป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์ เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ